ชวนเพื่อนๆวิเคราะห์เคสนี้นะครับ เป็นบริษัทแห่งหนึ่งที่ อยู่ที่ประเทศจีนนะ ขึ้นไปเดินบนสายพานลำเลียง นะครับ นะแล้วก็พลาด ถูกสายพานลำเลียงเนี่ย ดูดเข้าไป นะ ท้ายเคสนี้เสียชีวิตนะครับ ช่วยไม่ทัน นะแล้วก็ไม่รู้วิธีช่วยด้วยนะวิ่งไปละ มาชวนเพื่อนๆวิเคราะห์นะครับว่าเคสนี้เกิดจากอะไรแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นอะไรการกระทำที่ไม่ปลอดภัยใช่ไหม การกระทำที่ไม่ปลอดภัยบางคนว่าประมาทเอง นะประมาทเลินเล่อเอง นะครับ ขึ้นไปทำตัวเอง นะก็บาดเจ็บเสียชีวิตไปเอง อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แบบ คร่าวๆนะครับแบบเห็นด้วย ตาเปล่านะชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามองลึกๆลงไปเนี่ยนะถ้าวิเคราะห์บริบทองค์รวมเนี่ยมันก็จะเห็นอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับ ที่บอกว่าเห็นอะไรมากกว่านั้นก็คือต้องไปดูที่เรื่องของระบบการจัดการนะครับเราดูแบบนี้เราก็รู้แล้วนะว่าเอ๊ะเรื่องของระบบการจัดการนี้ คงไม่มีนะครับคงไม่มีนะเพราะถ้ามีระบบการจัดการเนี่ยก็คงไม่มีภาพลักษณะนี้ออกมาระบบการจัดการ มีอะไรบ้างถ้าเอาตามกฎหมายไทยนะระบบการจัดการก็จะมีอยู่5ข้อ ใช่ไหมครับ นะเริ่มแรกเลยก็คือมาจากผู้บริหารก่อน นะครับผู้บริหารต้องกำหนดนโยบายเนาะว่าเราจะมีการนำเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมาใช้ในองค์กรของเราได้อย่างไรนะผู้บริหารก็เป็นผู้กำหนดนโยบายก่อนนะครับเสร็จแล้วผู้บริหารมีความมุ่งมั่นนะในการกำหนดนโยบายในการที่จะทำให้มันปลอดภัยเนี่ยก็จะนำมาสู่ข้อที่2ต่อ ข้อที่2คืออะไรข้อที่2นะครับก็เมื่อมีนโยบายแล้วนะก็ต้องมีทีมงานนะมีทีมงานมีบุคลากรที่จะทำงานให้นโยบายนั้นๆนะไปสู่เป้าหมายได้อย่างสำเร็จนะครับนะทีมงานบุคลากรก็ต้องกำหนดบทบาทหน้าที่ให้อย่างเช่นว่า ผู้บริหารนะมีหน้าที่ด้านความปลอดภัยอย่างไรนะครับพนักงานมีหน้าที่ด้านความปลอดภัยอย่างไรหัวหน้างานมีหน้าที่ด้านความปลอดภัยอย่างไรอันนี้ก็ เป็นการ กำหนด ผังองค์กรนะครับ นะมีนโยบายมีผังองค์กรผังองค์กรก็จะเป็นบทบาทหน้าที่พอมีผังองค์กรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการมีแผนงานด้านความปลอดภัย แผนงานด้านความปลอดภัยมีอะไรบ้างนะครับนะอันดับแรกเลยเคสเนี่ยนะถ้ามีการกระทำลักษณะเนี่ยเป็น unsafe action เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้มีจิตสำนึก ไม่มีความตระหนักรู้เท่าไม่ถึงการนะครับต้องอบรมเขาก่อนเลยเนาะ อบรมเพื่อที่ให้เขามีจิตสำนึกมีความตระหนักด้านความปลอดภัยมีความรู้ความเข้าใจว่าเอ้ยมันขึ้นไปบนสายพานลำเลียงอย่างนั้นไม่ได้นะมันอันตรายนะมันต้องมีการประเมินความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็คือแผนงานนะครับเมื่อมีการอบรมเขาแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการควบคุมนะการควบคุมการปฏิบัติงานนะครับก็เป็นหนึ่งในแผนงานเนาะต้องมีหัวหน้างานหรือว่า คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับในการควบคุมกำกับดูแลเขานะครับให้เขาปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยนะครับนะพอมีแผนงานพอมีการควบคุมนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินตามแผนงานนะครับพอการดำเนินการตามแผนงานเสร็จปุ๊บเราก็เอาการดำเนินการตามแผนงานนั้นมาหาจุดบกพร่องนะมาวิเคราะห์ต่อว่าแผนงานที่เรามีอยู่เนี่ยมันยังมีจุดบกพร่องตรงไหนไหมมันต้องปรับปรุงตรงไหนไหมนะครับก็จะไปสู่ข้อสุดท้าย ก็คือการนำแผนงานนั้นมาปรับปรุงนะครับให้มันดีขึ้นนะครับหรือว่า ภาษาที่เราเรียกกันก็คือ วงจร Deming นะ PDCA Plan Do Check Act นะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้น ตัวนี้ถ้ามองกันคร่าวๆก็คือการกระทำที่มันไม่ปลอดภัยนะครับถ้ามองกันให้ละเอียดยิ่งขึ้นก็คือทำไมเขาถึงเกิดการกระทำที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็นำมาสู่การสูญเสียนั่นก็คือเรื่องของการที่ไม่มีระบบการจัดการด้านความปลอดภัยนะครับสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะระบบการจัดการด้านความปลอดภัยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนโยบายนะครับตามกฎหมายไทยเนาะหนึ่งเลยนโยบายนะมาจากผู้บริหารระดับสูงหรือว่านายจ้าง2นะครับการจัดผังองค์กรด้านความปลอดภัยบุคลากร Organize แล้วก็ Job Description นะ3คือการมีแผนงานด้านความปลอดภัยแผนงานก็จะแตกย่อยไปเป็นเรื่องของการอบรมการให้ความรู้การตรวจตรานะการเทรนนิ่งต่างๆนะ เมื่อมีแผนงานแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติตามแผนงานนะครับปฏิบัติตามแผนงานแล้วก็ต้องนำแผนงานนั้นมาวิเคราะห์ต่อว่า มีข้อบกพร่องตรงไหนจะมีการปรับปรุงนะระบบการจัดการอย่างไรนะครับนะนโยบายนะบุคลากรผังองค์กรนะครับมีแผนงานการปฏิบัติตามแผนงานนะการทบทวนแผนงานเพื่อที่จะปรับปรุงแผนงานนั้นให้ดียิ่งขึ้นนะครับ นะเป็นวงจรเดมมิงนะ PDCA นะครับอันนี้ก็ตามกฎหมายไทยเลยเนาะระบบการจัดการด้านความปลอดภัยนะครับแต่ว่าถ้าเรามีการดำเนินการตามมาตรฐานการจัดการด้านความปลอดภัย ISO 45001 แล้วนะครับก็จะเหมือนกันนะ ISO 45001 ก็จะบอกไว้เหมือนกันระบบการจัดการ ISO ก็จะบอกไว้เหมือนกันว่าการที่จะทำให้องค์กรมีความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยนะครับก็ต้องมี 5 หลักการใหญ่ๆนี้เหมือนกัน 5 ข้อใหญ่ๆนี้เหมือนกันนะครับ